สวัสดีครับ อยู่กับช่องทองสุขคนอีสานครับผม ตอนนี้เมื่อนี้
เสีย
กลับมาอยู่กลับมาบ้านครับจะมาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ เบิ่งบรรยากาศด้วยครับกับเด็กๆนี่ครับ บ่เป็นแต่งามบ่เป็นเบิ่งน้ำดอกเวนะ
สยานิน
โอ้ย
พระเอกยังดีครับ
พูดแล้ว อันนี้อาร์ตสตาร์ทปืนครับอาร์ตสตาร์ทปืนครับ บ่
ฮะ
บ่แม่นอาร์ตอาร์ตบ้านตันบ่
ฮะเอาเหรอ
ครับเฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้ จะมีต้มซั่วไก่ครับ เอาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนครับ เพราะผมจะ
เอาเอา
<coughs> อันนี้เป็นเป็นบ้านเป็น อยู่โกดัง
เอาแต่นอกไงมันต้องหา
ร้านแรกร้านแรกนะครับที่ได้บอกให้ฟังเดี๋ยวบรรยากาศยังไม่เว้นเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายอีกทีนึงอยู่ครับ
หายี่แปดหินมาก
อ่าเบิ่งกันยาวๆไปก่อนครับ นิดหน่อยกำลังนั่งเล่นเกมอยู่
เอาเจ้าของเฮ็ดหุ่น
เอา แล้วแต่แล้ว อ่า
ไอเหนียงนอนดี
<laughs>
ทำไม
เบิ่งบรรยากาศกันครับเบิ่งบรรยากาศกัน
โอ้ย
ผมว่าจะต้มไก่ครับ ไปเบิ่งก่อนข้างหม้อไว้แล้ว เอา ปาดตัวนี้บอก
โอ้ยตายแล้ว
เบิ่ง ครับ ต้มไก่ข้างหม้อไว้
อาหำสาว
เอิ้นว่าต้มซั่วไก่ครับ เอาไก่อยู่ไสล่ะเฮ้ย อัดอัด
อ๋อ แค่ ไอ้บอกว่าอย่าเพิ่งกิน
โอ้ย
<laughs> แค่กินไก่ดิบบ่กินไก่ดิบบ่ โว้
ว่าได้ตู้เย็นอีก
บ่มาเป็นสันนี่
ลาว่ามันแล้วก็อี
ตัวนั้นมันมีแต่แนวกิน
บอกให้เด็กหน่อยซับไก่ไปครับ
ตัวไม่น่ะ
ครับก็จะต้มต้มซั่ว มันจำเป็นต้องต้มทั้งหมด ชืด
บอกทุกอย่างไปให้เขาไปใส่ด้วย
นี่ครับ
ไปตัดออกก็ได้เยิน
นี่ครับ
ใส่หมองนี่แม่ใส่หมองนี่แม่ วันที่เดียวหอดเบาเปี้ยมอะไรเนี่ย
พ่อเว้ย ที่เราไปดู
น้ำเดือดแล้วครับเอาไก่ลงได้ครับ
วิ่งในเมืองวะ
เล่นไฟจักหน่อย
น้ำไม่ตาย
ไก่บ้านครับ <coughs> ไก่บ้านครับ ซื้อมาจากตลาดที่เก่าหรอวะ
ไก่บ้านถ้าเอาไปหน้ากับเป็นไก่หน้าเด้
ยังบอกหรอ ขอลอง ว่าจะดีแล้ว
ตายตามมาเลย
ครับ ต้มไก่ให้เดือดนะครับผมใส่แต่ตะไคร้ นะครับแล้วก็เกลือ ก็จะต้มให้ไก่มันเปื่อยก่อนแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น เอาเอาเนื้อไก่ที่มันสุกแล้วมันเดือดนะครับ เราก็เอามามาฉีกจะเฮ็ดเป็นต้มซั่วไปครับ ซั่วไก่ เก็บหอมเก็บผักมาไว้แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็รอก่อนรอให้ไก่มันสุกกันครับ อ่าติดตามกันยาวๆไปครับ รอเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ
อ้ำ
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับปรุงหม้อแล้วเด้อผม
มันคือหยาบเลย
ปรุงหม้อเรียบร้อยแล้วครับ
เปื่อยบ่
ขั้นตอนต่อไปก็
ตัวอยู่แล้ว
เป็นการ ฉีกเนื้อไก่
โอ้ย
เปื่อยบ่ล่ะ
บ่ค่อยไปเลย
มันไก่แก่บ่เขาเลยขายมันสองร้อยวะ
ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่ตลาด
โอ้ยมึงตาเบิ่งบ่
โอ้ยัง
เอามีดเอามีดนะบิว
เบิ่งแข้งมันก็รู้จักว่าไก่
ยังน่ะได้มัน
นะ
แก่ไก่อ่อน
ขั้นปวดเหนียว
เหนียวเลยบ่ มันต้มด่วนอยู่ได้นี่ตั้งแต่ไอ้
ตายแล้ว โอ้ต้มแต่เจ้าออกไปพุ่นเนาะ
ต้มต้นโดน
เออ
มันเปื่อยเพราะแห้งแล้วก็
มันอาจจะเปื่อยแล้วครับมันไก่หน่อย
เอามีดให้เขาในเจ้าของ
มาใส่
เอามีดตรงนั้นเอามีด
ซื้อไก่บ่กิน
บ่เป็นหยังมันบ่มีแล้วยายถ้ามันก็เหลือไก่พันธุ์แล้วบ่เป็นหยัง บ่เป็นก็ กินแบบเหนียวๆเลยล่ะ
อยากรู้
ซ้ำ
ซับเอาแม่สั่นก็สั่น
บ่แม่นซ้ำ
บ่บ่ต้องสีดอกอัด
ย้ายอยู่บ่เราขายหั่น
เอานั่นดอกบิวบิวเดี๋ยวให้อาร์ตซับเอาเลยซับเป็นตอนคือยังตอนนั้นนั่นเลย
เราขายสอง
นี่ซอยซอย
แสดงว่าเจอเจอ
คิดว่ามันซ้ำซ้ำย้ายรถดีละขาย
<laughs> เจอไก่แก่แล้วหาได้ปรุงบิว
ผมต้อง ยืนต้อนน้ำรถ
เอาเคียง
มีแต่เกลือซื่อๆมันได้ปรุงมันต้องปรุงขั้นตอนต่อไปตัวอีกละ
เอาเคียงมาเลย
เอาน
เคียี่งมา
ละเอาเครื่องนั่นแหละเดี๋ยวไอ้อาร์ตอาร์ตลูกเอาจานจานใส่ผักไปก่อน
เคียง
โอเคมันได้แล้วมันเด้อ เอาพอดีซับเลยอาร์ตซับเป็นตอนอันนั้น
เอา เอา
อย่าไปด่ามันอย่าไปด่ามัน
เออซับเป็นตอนต้มเลย
นอนอยู่
ปูตกละ
อันละก็ได้กินด้วยกันละ
เดี๋ยวป้าไม่อีกจะถือให้อีก
โอเคใส่หม้อ เดี๋ยวเป็นเท้าออกมาไปให้มันซับใส่หม้อเดี๋ยว
นั่นมันไปมันยายไปนอนคุณหลับคุณตัว
เท้าออกมาหมดเลยอันตอนเนี่ยอัดเดี๋ยวอัดได้สิซับใส่
มันเห็นตัวไปต้นเชียงลุกมา
นะครับขั้นตอน
นอนหลับเลย
เฮา ไก่มันอยากหยาบเนี่ยแสดงว่าไก่แก่เฮาก็เลยต้องเปลี่ยนแผนครับจากการที่สีกก็เลยกลายเป็นการซับ เอาเห็นไหมครับพี่เห็นไหมเท้าออกมาแบบอยู่เออ
เอาพูนหาอยู่อันชั่วไปอันนึงบอกคือเห็นสามแต่ดิ
นั่นละ ขั้นตอนครับ ครับ
เอา
ฝีมือล่างมือไปล่ะ
คือเห็นสาม
ต่างแล้ว
เชฟก็ได้
โอ้ยมาทานอยู่แล้ว
หาจังเห็น
นะ
อนามัยสูง
เอาอยู่จะไหนหนูมันคือบุตรบ่เห็นเบิด
มันไม่สูงสิ ปกติบักเมียนก็เป็นคนสะอาดแหละครับแต่มันหังชอบสกปรก
สาม
หน้าสั้นเลยทีเดียวเชียวเอ้า
หมองเขาบ่นอนปั่นพวงมาจอก
โอ้ย
เฮ็ดคือปลายอดบ่เอาเข้ากัน
โอ้ย เลี้ยงแมวไว้
ขอเงินพอ
แต่ขนาดหนังยังอันหยาบเนาะ
อืม
เต้นไปเต้นมาเห็นพ่อเอาเงินไปแจก
สุดยอดเลย
พวกนักเต้น
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยบ่ต้องไปซับอีกแล้วเออนั่นล่ะ
ผู้ใด
บักยอดมันไปขอเงินพอพอหาเงินมาพอมันไปแจกพวกนักเต้น
อืม
เดินเซ่
พอมันบ่ให้จักบาทว่าซั่นเขาเขาสอน อีเอ็นสงกรานต์ว่าจะเป็นพ่อซัว ให้ลูกจักหาเอาจักเก้าบาทก็บ่ให้ แต่บาทนึงก็ที่ใดเด้อผมจะให้บักยอด น่าสำหรับน่าสอน
อย่าเว้าพื้นคนลงใน YouTube ผม โอ้โหอิหยังวะ
เดี๋ยวเขาจิมา
เออเขาก็สิ
หาลิขสิทธิ์ใส่
โอ้อิหยังวะ
ซื้อผู้ดีผู้นั้นนี่
ว่าเว้าพื้นคนใส่ลง YouTube กัน ส่องทองสุกได้นี่เสียหาย
ซ่องซ่องย้ายรถย้ายรถมีการเว้าพื้นได้อยู่ซ่องอยู่
เออ เดี๋ยว แม่ใหญ่รถเดี๋ยวผมสิเฮ็ดช่องแม่ใหญ่รถให้ลงในช่องแม่ใหญ่รถเลยจมซะนี่เดี๋ยวนี้ครับเบิ่งด่วน
ซ่องจม .com
แม่ใหญ่รถจมรถ ดอท คอม รถแล้ว อันนี้ ครับ นี่คือ วิธีการเปลี่ยนแผนเฮาครับจากการสีกเนื้อนะครับมันเป็นไก่แก่ก็เลยต้องสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นใส่ไป แต่ว่าการปรุงกันคือเก่าแหละครับบ่มีปัญหาหรอก สำหรับวิธีการปรุงก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังหรอกครับเฮาก็
โอ้มันคือพายเนี่ย
แซ่บนัวคือเก่าแหละครับ ขั้นตอนการปรุงก็ได้
ผู้ใดด่าบ่
มันแซ่บทั้งนัวคือเก่า
รถสับล่างมาท่าน
เชฟก็ สั่งมาจากปัตตานีพุ่นเนาะ เชฟเงาะ
มาไก่โพด
ว่า
บึงการจากปัตตานีกับบอนไก่เลย
บ่ หน้าตาได้กูว่ามันเงาะเงาะหน่อยไป
No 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 no
นะ ซอยๆออกถ้าสามันเด่น เอ้ยงั้นก็ใส่เลยใส่หมดแล้ว
มัน
บ่มันมันกับเปื่อยอยู่
เอาไปเขาเพื่อนก่อน
หมองเปื่อย
เปื่อยอยู่มองแต่บีกมองขาแข็งมันบ่เปื่อย
อ่า
ยายไหนยาย
หัวมันก็ซับศพออกแล้วก็ผ่าครึ่ง
แฟนอยาก
เออ นั่นแหละถูกต้อง อืมเสร็จแล้วถูกต้อง
ตื่นแต่เช้าได้
เห็นไหม
กินหัวมัน
อืม
ขันแบบนี้
โอ้ มัน
เห็นอยู่
บ้าบอข้อแตกคือ เห็นบ่นอหน้าเชฟ กล่องมันต้องสีออกมาอยู่ทางนี้ฮะ
มันคือคนขัว
คนครัวตัวนี้ คนหัวครัวบ่
คนหัวขัวกับคนหัว
เดี๋ยวสิ ครับ
ต้องหิวก็ให้อีกเออกิน
ผมว่าจะไปเป็นแรปเปอร์อยู่
อย่าดอก
แรปเปอร์บอกไทยว่าเถ่า
แต่บอกยังบ่ถ่องอยู่
<laughs> ครับเบื้องหน้าแรปเปอร์ครับ <laughs> บักแรปเปอร์
เอา
<laughs> นี่ครับ เล็กน้อยอยู่ร้านนะครับ
บอกให้บ่ถ่องยังอยากสิแรปเปอร์
มานี่ ค้าขาย ขายของเสร็จแล้วก็กลับมากินข้าวแลงอยู่นำยายอยู่ กินแล้วครับอยู่บ้านหลังไง ผมก็ มาเฮ็ดกับข้าวกินกันครับแต่ละมื้อก็อาหาร แตกต่างกันไปครับ <coughs> บางมื้อก็กินป่นกินแจ่วไปซั่นแหละครับ
อ๋อ เสียบ่
กินง่ายๆ
ดังขึ้นมาแค่คนซับสไครต์หมื่นกว่าคนมันจะมีแมวมองมาเดี๋ยวเขาเสียโคตาโทรศัพท์ใหม่ไปเลย
โอ้ <laughs> ให้มันได้ฮอดร้อยเดี๋ยว <laughs> มันหลอดร้อยท้อ <laughs> เฮ้ยเปล่าไปฮอดหมื่นเถอะเว้ย
พันกับพันทอด
<laughs> เออมันฮอดเถอะ
มันต้อง ต้องหาสาระแล้วลง TikTok ก่อนคนส่วนมากสิมาจาก TikTok ไปเบิ่งอยู่ใน YouTube เขาดังต้องดังจาก TikTok
เดี๋ยว เดี๋ยวก็เอามาหน่อยลง
อันก็เจ้า
ต้องตัวน่ารักยังไงเนี่ย
เฮ็ดได้อันฝึกฝึกฝึกหมา
ส่วนมากหมาหน่อยสิดังได้ต้องเป็นหมาหน่อยที่เก็บมาได้ มันต้องเลี้ยงตั้งแต่เก็บมาเถอะนะ
เจ๊จอยเรียกแล้วมาฝึกเอาบัดนี้
คือพวกตัวก็คือบ่ท้ายตอนเก็บมัน มันก็เก็บมาคือกันเลยแหละหมาตัวนี้
ผมเคยคิดผมเคยคิดแต่ว่าบิวว่ามันไร้
สะสมไปเรื่อย
เออ
สาระเลย
ๆสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปง่ายหรอก
อืม
อันนี้แห้งเก็บมาข้างวัดอีกอะ
อืม ใส่รถอะใส่รถ ตอนนี้เกินไปโอเค
เดี๋ยวนายกิน
อ่ะบาดนี้
อืม
เรียบร้อยนั่นนี่กินรถมึง
ได้มียาสูบอีกบ่ครับ
อย่ามาถามมากูกู
อย่างครับ
โอ้ปวดหัวแห้ง
ซื้อมา
คือว่ามาไปซื้อ
เนาะ
ยาสูบกินยาพาราจ้ะปวดหัวเรียนปวดหัวกินยาพาราจ้ะ
อยู่ เออ
ซื้อมาให้ลูกเกิดสิไข่แล้วสั่งไปแวะซื้อ
ผมสิเตรียมเครื่องครับบาดนี้
แบ่งให้มัน
เจ็บท้องน้ำยามันหามือไปนั่นนะ
ที่บางซอยอัน
แบ่งให้มันกินเลย
ทางง่ายนี่ กำกำแล้วก็หั่น
เอาไปใส่เหรอ
มาวางไว้นี่
ย่ามกูสิว่าเอาก็ยัง
เดี๋ยวไอ้สิหาเครื่องปรุง
ย่ามสิเอาก็บ่เห็นกูจะมาสูงเลย
บิวมือซ้อยนะบิว
ซอยหยัง
ซ้อยตลอดอยู่
โอ้ยเดี๋ยวมันมึงสิไปใส่เมียยังเลยนี่นะ
บักช่วย
บ่ต้องเฮ็ดหน่อยหรอกเออนั่นละปั๊บเออแล้วก็เครื่องใส่โอเค
ว่ามันเฮ็ดแนวอื่น ว่าซ้ำนั่นได้เฮ็ดซอยกันเบิด
เออ มึงเป็นหามเสาเลยนะมึง
เอาส่งเลยบ่
วางนี่ มันต้องปรุงก่อน อันดับแรก
ตกว่าซื้อมาเป็นสิบสอบพุ่น
ต้องทายพัฒนาการก่อน
ซอกไปซอกมาเห็น
ทายตอนหน่อยไว้แล้วจังหน่อยก็ทายตอนมันใหญ่กว่าจังหน่อย
ชูรสเฮาอยู่ไส แม่นบ่นี่
แม่น
ชูรส
เนาะ
ชูรสน้ำปลาข้าวคั่ว
เนาะ เนาะ
หัวหอม
เนาะ
ข้าวคั่ว
เนาะ
ข้าวคั่วตลาดคือเป็นแต่นั่นแท้ข้าวคั่วใหญ่มีบ่นี่
บ่ยังว่าไปซื้อมา
บ่บ่ ซื้อวังให้เงินมันไปซื้อมาหั่นล่ะ
โอ้ บ่ บ่
ซื้อมาตั้งสี่ห่อ
เมื่อยหลายกูบ่เฮ็ดได้ดอก
เราต้องขาด้วยข้าวคั่วก่อน
เอ้าเมื่อย
ส่วนมันต้อง
เขาคิดเขาคิดช่อง
ใส่ข้าวคั่วหลายๆ
YouTube เขาออกเลยอยู่
เลี้ยงหมาจะสิบตัว ว่าเฮ็ดอยู่บ้านยาย
เน้นข้าวคั่วเลย
โอ้ บัวเอามาบ้านยาย
เอาไปไปเห็น
โอ้โห
อีจอยกับไปแล้วดังแน่นอน
อีจอยเอาลงมาไป
ยังยัง
พริกครับ เดี๋ยวมาไกลๆกัน
มา มาพ่อใหญ่
บักจอยมันขอลองซื้อๆว่าเดี๋ยวคลิปมันลงหัน
มา
ไอ้กูขอลองซะเดี๋ยวลงถอดดิ
หมาพ่อใหญ่กงซึ่งกูว่ามันมานอนอยู่ที่เลยมันสวยนี่
บ้า
มัน มาแต่วัดจังไดเพราะว่าออกจากบนห้องไปอันเสียไฟของน้ำ
พริกจักส่วนหนึ่งครับส่วนยังไง เดี๋ยวลงไปก่อนเพราะว่า
อ่ะแล้วโทรศัพท์เขาไม่นะเขาจะถ่ายรูปมัน
ตอนนี้นิดก่อนครับ
ยังมันซิมนี่ไอ้ดินมันอย่าง
โอ้สุรสผู้ใดก็ใส่ ครับ แตงนัวสุรส
ไปเก็บศพมึงไหมอีเหมียว
ไอ้ดีอยู่มันบ่ด่าคนมา
เก็บสองส่วนด้วยกันครับ
ห้าสิบ
ตามมันเลยติดตบด่าอีกห้องแง่งๆอีก
เป็นไฟร้อนแล้ว ห้าสิบ อ้าวเดี๋ยวก็ตบตาอีก
น้ำปลาจังหน่อย
ไปกวนมันมันสิโตมึงอีก
กวนแมวแมวตบตา
มันกัด
อีนั่นมิดแล้วเนาะเขียบไปใส่บุ
มามันมากินข้าวน้ำยายอยู่
ผักแพรวครับนิดหน่อยใส่ไปแล้ว
มันกินข้าวแล้วมันก็ดีไปอยู่
บ่เจอกันเลย
อืม
ครับ
ข้างใจ
โอ้ยคนจังไหนมาเบิ่งขนาดแมวกับแมวกับหมายังนั่งเลย
มาได้จักเดือนแล้วคือใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ไว้แท้
มาแล้วมาแล้วหยอกเขาแล้ว
แง่งแง่งอยู่
เสียที่ไหนหยอกเลย
อืม มันเอาปั่นเขาเด้อ
อัด อัดอัดมาอีกแล้วจิ้มด้วยไอ้มันไอ้เป็นวัดมันสี บ่อันนั้นเลย จิ้มด้วยมันจางมันเข้มมันนัว
อืม
บ่
เอามาใส่สาดของเขา
จิ้มมันก่อน จิ้มหลายๆรสนะมันจะไปแทะแห้งหน่อยเลยนี่
เอา
อ้วนเขา
เอาไทยลูก
รสน้ำเออมันค่อยสิรู้
ส่งไงบ่
เอาเล่น
รสชาติ
ตันบาทเดียวฮะ
เล่น
อยู่บาทน้อยๆแต่ว่าอยู่ว่าสิบ
เอาบิว
อันนี้
สิบปันบ่
จางบ่
สู้จางแบบ
จางบ่จางกันตักเกลือมาใส่จักครึ่งเนี่ยเพราะ
เอามาตายอย่างเนาะ
ตัดบาทเดียวก็หัก
ว่าถ้าในป่านี่บ่สิบ่เข้าเลย
เอากับไฟเอาหมูนั่นยังดีกว่า
ตัวจางคักบ่ ตัวตัวกาพนักงานเออจางเอามาใส่หลาย
จาง
เอามา
เติบ
ให้อันนั่นคือ
เออหลายเติบโอเค
มึงมึงเอ้ยสิถ่ายรูปให้นี่เลย
เออ ลงไปเลย คน
อ๋อ
คือถ้าเขาใส่น้ำปลาใส่ หลายเท่าใดก็บ่แซ่บ
เออเจ็บตีน
ใส่จังหน่อยน้ำปลา
ไม่รู้คืออะไร
เครื่องอื่นเดี๋ยวครบบ่
มิกกี้
ติดตามช่อง YouTube กันด้วยนะครับ
พอได้อยู่
เดินเร็วเร็วเร็วบ้านนี่เด้
แต่ว่ามันทรงจางซื่อ
เออเอาลองมาดูมัน คนอีก เอาไป อันนี้ข้าวคั่วเฮาพ่อ <coughs> ไม่ข้าวคั่วตลาดนะ
แนมเบิ่งดูแนมกล่องด้วยนี่
ได้ไหมหรือจางอยู่
บ่จาง
บ่จาง
พอดีแล้ว
มาเห็นเขาซิม เอามาเพราะว่าอายันมัน
ชอบอหย่าง
เดี๋ยวมันทรงจางมันทรง
เห็น จากอีกครึ่งหนึ่งบาท
มีรสชาติเค็มๆมัน
ที่เอาแท้ๆบ่เห็น
มึงมึงมึงแนมกล่องก่อนแนมกล่องก่อน
โอเค
ด่ามึงเด้บัดนี้
ตรงเอาไปหน้านี่ล่ะ
เอาขัวมันอยู่ มันมันเป็นข้าวคั่วจังเลยปะยังไง
เขาคั่วเขาเฮ็ดก็ค่อยอั่น
เขาควรเจ้ามาแต่ไหน
เพิ่นซื้อมาตลาด
คอยคือบ่เห็น โอ้เจ้าซื้อมาแต่ตลาดมา
นี่ข้าวมันซื้อให้ยายไป
เขาไปซื้อให้เก้าบาทมันเพิ่นเอา มาตั้งว่าเก้าบาทอีหลี
โอเค
อีไผว่าเอาสิบบาทด้วยย่านบ่ย่านบ่แซ่บ ยายเมื่อยเลยยายเลยบ่ขัว
เอาละบาทนี้
ฮัดบ่ได้หรอก
กูซัด
ได้แล้วละ
กูซัดอยู่
คิดดิ
บักลาน นั่นนะลาบนะอาร์ตเอาจานตักลาบเต็มแก้วเลย ลาบ ยายไก่สดได้อยู่มั้งยายกินน้ำอันได้อยุ่มั้งเนี่ย
กินเขาจงไม่ให้อยู่ใส่หม้ออันน้ำกูบ่แม่นทิ่ม
เต็มแก้วเลย
ลูกอแม่มาสิกู
หมด
หมอน้ำยัง
สาด
ลูกบอกเฮาอะไรแล้ว
ที่แค่มาตักเอาคือว่าจงไว้ให้
ไป
เว่าสองความบ่เข้าใจนี่สามความนี่
แม่ น้าเป็นบ่
ผมก็ว่าเพื่อนนั่นนั่นนี่นี่มันพักที่จะว่านบ่
แข่งเลยว่าสิไป
อยากประมาณเสียวใส่มันหอม แต่ว่าบ่ใส่หอมกับบ่นั่น
พักหยังมัน
เมื่อกี้
อันพักเจ้าว่านตัวนี้
อีไผออกมา
อยู่ซื่อๆกูท่า
เอ๊ะแล้ว หวยปานมาโง่
มันมานอนอยู่หั่นล่ะยามอันมื้อสวยน่ะ
บ่แม่นสิเฮาว่าสิเอาขาขวดมันมันมันแล่นไปทางเฮาเนาะมันก็บวกมันตัว ขวดบ่ถือแล้ว อิดแล้ว
บอกค่อยๆเหรอ แล้วกัน
มันสิขวดมันหนีเนี่ย
รถไม่เหมียวเวนบ่มาถึงอีกหวยปานมาโง่น่ะ
มันบ่ถามมันบ่ถาม
ไปไปลบลบเหมียว
ให้อันยี่แค่เป็นพรีเซนเตอร์สองห้องไหม
โอ้
ถือถือถ้วยถือจานถ่ายรูปกัน
โอ้
เออเรือไม่ได้ได้หลายเด้
เออนี่ไปเบิ่งหรอก
ขายดิมขายดิม
ลาบกูก็อยู่หั่นบ่หำ
เอา
ฮะ
ยายตับ
เป็นลาบบ่
เอากระลาบเด้เขากระตักมา
ตับมันดีเลย ยายเฮ็ดเจ้า
อันนี้บ่ ลาบแบ่งแบ่งให้
ไอ้เจ้าใจอันน้ำไม่
อ่า
แม่ดู
ใส่ก็ได้
แบ่งให้แม่เอานั่นมากูสิทากินกับหัวซ้อนมาให้เด้อ
เอายัง
ผมว่ามันดีดหรอบ่
เบิ่งดูอันนี้นี่ละ
เดี๋ยวละ
นั่นบ่
เอาจานมาตักให้แม่ ตักของ
เอาเวลาลุกขึ้นเอาจานให้ยายมันได้เดี๋ยวหอมมาใส่
ตักยัง
ตักเขาตักเขานี่
ตักของหู นี่ก็พ่อกินสูอยู่บ่เขาไม่เท่านั้น
ดูจากจาน ไอ้เอาอยู่บ่
เออก่อนเนาะ
กินข้าวหู
มึงไม่จะย่ายกับปลาสินะ
ถอดออกโลดคอยเอามือคมเลย
เดี๋ยวเนื้อตักมัน
ไม่ย่ายกับปลาสินะ
อะไรบ่ใหญ่
เลื่อนแล้วก็กินตัวมันอยู่
อืมหมูตกก็ละ
เมื่อ
มือมันเห็นเลย
เมื่อเช้านี่นะ
ไล่พอดี
ผมเมื่อสวยนี่นะกูกินเขาก็ได้นะก็กูกินกินกิน เจ้าพากันกินข้าวแซ่บๆไปกินแซ่บเลย มาใบบักขามลองทำค่ะ
น้ำมือนะ
เดี๋ยวพ่อได้จำก่อน
โอ้เลยใครวะ
เอ้ยบาดครับ มาได้กินข้าวน้ำกันครับ
เด็กน้อยเขากินไข่บ่ได้
มาได้กินข้าวน้ำกันเด้อ
บ่ฮอดสิบแปดอยู่ สิคาร่ำ
อืม
กินจะหน่อยกินเยอะ
อาจจะผู้ใหญ่กินติ ผู้ใหญ่คนบ่ขาดำเลย กินได้ตลอดผู้ใหญ่นี่
พอผมมักบอกว่าพอผมมักบอก
หล่อกินได้
มากกว่าตะกี้
ได้ไข่โตมาแต่อันไข่ห่างๆมา
แบบ ใครห่างห่างคนบ่ให้กินเพิ่นว่ามันปึกมันหนา
ได้ ตับ
เออ เป็นคนนาติ
มันปึกมันหนาตูอย่ากิน อย่ากินไตก็กินบ่ได้มันเรียนหนังสือบ่ป้อง
นะ อืม จานไปแล้ว
ได้จับใส่ปากเทื่อเดียวตัวติด
เอาอันนี้ลาบคือว่าให้ยาย นี่ไงลาบเอาไปให้ยายเขาเอาเจ้าเอาเอาไปรถบ่
สองหยัง
เอานั่น
สู้สู้กินนั่นได้ละมาโหกูกินเป็นเลย
เออ
มันดี
พริกแดงดีนะ
มัน
มันอยากกินมันก็แบ่งออก
ที่ตลาดแดงแต่ว่าบ่ใครเผ็ดมันได้เนี่ย
โอ้น้องกินได้ไหม
เอาอีหลีเด้บอกสิ
บ่แดงมีแต่เน้นให้แต่ว่าเพชร
ว่า
เพชรเลย
เผ็ดแดง
บักพริกอันนี้
เพชรจัด
ผู้ชายเอามาตำแก้วเอามาใส่แก้วใส่แก้ว
ว่าเที่ยงอยู่แล้ว
ตำห้ำบักนี่มื้อนั้นเด้สิเบิ่งตำไปหน้าร้าน
อืม
ผมใส่ยุมใส่กำบักไงดิยายยังบ่บอกมึงอย่าใส่หลายเด้อดิสี่หาเม็ดมึงก็ห้องไห้ละดิผมได้จับออกใส่สี่หาเม็ดยังเผ็ดเนาะ
บักพริกอยู่หน้าบ้านเหรอ ควร เอาใส่สามหน่วย
ครับ
บ้าบ่ขัดเอาหน่วยน้อยมาตื้มหน่อยหนึง
อืม
โอ้ย คนไปวัดใครก็ว่าเผ็ดเอาซ้ำนี่ก็เผ็ดดี ใช่ที่ดี ไม่ได้บักดวงมาเก็บอีก
ทีนี้ ซอยมะม่วงใส่กันทั้งบ้าน
อืม
ดองมะม่วงเลย
มาบ่
อืม เอามีผงดองด้วยมีผงดอง
อืม
ดองก็ดองแค่มันบ่ทันเลย
เข้ากัน
บ่ทันจะเขาแกงเลยตัว
เอาพี่ตุ๊กเดี๋ยวปะโอ้ลืมครับ
แต่จังหน่อยตัวมันยังไงอยู่
เออ
ไหล
แต่มันบ่ทันเกี่ยวแกงลอง
ไหล
มา
เลย
เอาแก้มากินก่อนบ่แก้
เออกินแล้ว
มันต่อยได้บ่ ว่าเดี๋ยวนี้มันมันทันได้ปานใดนะ
อีกสองอาทิตย์
อืม
เป็นหกแล้ว
ลองเขาอัน
นี่มันอะไรนี่
อันนี้ตกปก
เอานั้นตบมันค่อยบ่ซ้ำ
มัดใส่ ทกปั๊บทกปั๊บกูไปลองดู
โอ้ บอกถึงบอกมองอยู่หน้านำเลยเด้อ
เดี๋ยว
มันมันมืดหรือเปล่า
บักดก
อยู่ไสโอ้พุ่นน่ะมาม่วงใหญ่
โอ้ อืมบอกม่วงไงนะ
อืม
ไอ้กี่แกมาเกาหลีเหรอ บ่เหลือ
เอาแล้ว
นึกหน่อยแห้งไปเด่นทางนั้นดูบัดที่นี่ วันน้องแรงไปจอดเปิ้นท้ายเปิ้นหัวยกล้ออืม
มันเถียงหน้าดีเนาะ
แข่งกันตั้งแต่ โค้งกันโค้งกันเนี่ยเขาโค้งแถมหอดอันปากทางอ่ะ
อืม
มันบ่มีหม่อง ตั้งตรงอยู่นั่นกันดันแข่งกันก็ได้จะไปแข่งกันไม่ช่วย
อืม มันจะเปลี่ยน ต้องใช้ได้โดดวิบาก
แต่ไปเบิ่งแล้วมันบ่แม่นเด็กน้อยบ้านเฮาเด็กน้อยบ้านหนองแวง
อืม คนบ่ทันได้ไปอยู่แต่กี่ที่บ่ได้ดอกมันเสียใจ
มากกัน
เดี๋ยวเมื่อ
อืม
มันบ่เห็นดอกบักม่วงมันดกกระดอก
อืม
มาพู
ดกซุบ้าน
อืม
ที่ไก่บ่ได้จิ้มแก๊สซ้ำแบบไทเกอร์มันก็ได้กิน
บ่หมายถึงว่าเฮานะเฮาทันได้ไปอยู่นั่นถ้าเฮาไปอยู่นั่นเดี๋ยวเฮาไปห้ามเขาถ้าบ่ได้อยู่นั่นก็
ว่าหวานอยู่
เพื่อนไม่เพียง
กินก็สร้างมันว่าซั่นบ่ทำไรบ่ตัดโกนตัดโต๊ะโคกกันหยังไม่หน่อย
ตัดโกไปกิน
อืม
แต่พวกพักงาน
อืม มันบ่ถือว่าตายดอกเพิ่นมันบ่หยังหรอก
มีบ้านก็อ้อมบ้านอยู่
มันเท่า แฮงเว้าให้เขาน่ะแฮงจริงจัง
อืม
แฮงห้าม
มั่นใจเลย
อืม
อืมห้ามคักลายบทเดียวเอาไปเบิดแม่
เขาห้ามมันใส่
อืม
คือผู้ใดตัด
เขาสิว่าเป็นคนจีนเนาะ
ตัดฮอดโคกนี่แหล้ว
จะให้เขากินที่เขาก็ให้อยู่
มีใจจังสันผมกับเป็น
บักอันนั้นมา
กลางบ้านเนอะ
อืม
อ้วนมาแต่ขี่เขาก็ขี่รถเข้าไปไปตำพอมันพอดีมันสิหมอบหรืออะไรบุยังบ่เห็นอยู่เถียง
ผู้ใด
คนคือบักทองคำแหละแต่ว่าแหละ
อืม
น้อยบ่ใหญ่ซ้ำบักทองคำที่มันเว้านั่นดีๆบัดนี้ย่างไปบนเฮาเอาดินลงเลยเด้
เออ เออ อืม
บนเฮาดินลงสุดมาทางคันแท้อยู่ฟ้าวว่าซะบ่เหลียวหน้าเบิ่งกูเลยแต่ว่าถงหันเต็มเลยถง
เอาอย่างนี้บอกกล้วยเลย
บ่เหลียวนอคาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนอคา
แต่สร้างเขานะเขา เขากินรส
นอคาอีหยังจักอีหยังได้แล้วเต็มถงเลยเออโอ้ยเฝ้าว่าซั่นกูเลยอีลูกเกอร์พอเดี๋ยวเห็นมันสิย่างตัดท่วมไปกูเลยว่าเกอร์ว่าซั่นอีลูกเกอร์เดี๋ยวเห็นว่ามันย่างมาตื่นยุบเลยเพิ่นย่านแฮง
ตื่นเหรอติ
ต้องไปเบิ่งอันหมอลำจริงคือกันได้พวกผม
บ้าน บ้านพวกสิว่า
ก็ห้องว่าเออมาเอาไปกินกันเอามาแบ่งกันเด้อ
อีไผว่า
นั่นแหละ
บ่เกินบักอันเมียมันไก่แล้วมัน
อืม
น้ำเอียนนี่บ้านเฮานี่
อืม
บ่เกินว่าอีนั่นดอกมันเที่ยวมาเอาดูอีหลีบักอันนั้นอีไผว่า
อืม เขาบ่มีอยากไม่กินหรอกได้เขาไปให้บุญแล้ว
เที่ยวมากินอยู่หั่น
คนมันบ่มีของไปเอา
อัน
เขาบ่ทำได้เดี๋ยวเขาเบิ่ง คนที่มาเอาไปกิน บางที เขาก็เอาเด็ด
นอนเหรอ
อืม
หมู
มันมันสินอนไง ยากกว่า
ตาสามคนก็ได้นะ
อืม มันหมูแซ่บกว่า
หาแบบนี้เราสิให้มันเรียกเอาให้กูเมื่อย ว่าสิคันเอาแม่มือใดก็ยากไปนำเด้
เย็น โอ้ครับครับครับ
เราไปเล่นน้ำเลย
แซ่บครับอีดีครับ
มีคนไปซื้อของ
ออกสุดท้ายหมูความผมสุดยอดครับ กินให้มันสมอยากเขาครับ มันค่อยสิแซ่บ อยากกินเขาเด้ น้ำเย็นมาได้เลย โอ้แซ่บแซ่บ บุวันสิไปใส่คนบัด
เดี๋ยวกินข้าวแล้วกัน
กินข้าวเหนียวว่าบัด
สงสัยทั้งตีซ้อมแต่เพียงครับตอนนี้เย็นแล้ว อืม เออ ลิเวอร์พูลก็ตกรอบ ถึกยัดค่าบ้านสามสอง
มันนำสองศูนย์เนาะ อันนี้มันคิดว่ามันสิชนะแล้วมันเลยปล่อยมั้ง
มันนำสองศูนย์
วิพากษ์วิจารณ์เรื่องบอลต่อ ครับ
บ่เบิดบ่เบิดแห้งแบบนี้เออเบิดแห้งแบบนี้ เอายัดเอาเลย บ่แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสำหรับการเฮ็ดกับข้าวกินยามมื้อแลง
บ่ บ่ได้นำ เออถึกแล้ว
ครับ เดี๋ยวยังเวียนผมอยู่ไทยไทยทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่า บรรยากาศอยู่บ้าน ของร้านเอ่อ
นู่น
โนนสว่างการเกษตรสาขาแรกเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กด อ่า
ไหน
ไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
ซัปโปโร
ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อ่าสำหรับช่องทองสุข คนอีสานก็จะได้ ลงคลิปที่มีคุณภาพกว่านี้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆ อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ